หาปืนแป๊บ เจอละ ซองยาว น่าจะได้อยู่
ได้ปืนแล้ว ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มันขึ้นชั้นสอง
อืม หนูวิ่งมาวัดกับมันเลย
มันขึ้น
อยู่ใต้บ้านนี้
ตรงนี้อยู่ชั้นสอง
เดี๋ยวจัดการให้
ไปที่คลังแสง
อะไรเนี่ยมีสองตัว ระวังหลังพี่เหรอ หลังหลังหลัง
ขอบคุณนะ
หมดตี้ มันเอามีดมาฟันพี่
จังหวะนี้นาทีชีวิต
สงสัยโมโหแหละ ไม่มีอะไรทำเอามีดมาฟัน โอ้โห บนเขาก็มีอ่ะ สไนด้วย
มาดิ มันมาแล้วมันมาแล้ว
ขอบคุณนะ
อืม ไม่ไม่เวลาได้วิ่งหน่อยเหรอ
โอ้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ซ้ำเร็วมาก ไม่ให้เวลาได้วิ่งเลย
รู้แล้ว รู้แล้ว
มันดีดมา
น็อกละ
ถึงบ้านเนี้ยนะ
ใช่ ชั้นสอง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
น็อกละ น็อกละ
พี่ชูบอก
มันเหลือชั้นสอง เอ้ย บนเขา บนเขา
อ้าว นี่ตัวอีก บาเบตบาเลตด้านหลังแน่เลย บาเลต ข้างๆไม่เห็น พี่เกมอยู่ฝั่งขวามือน่ะ พี่เอ๋ระวังขวามือ
เฮ้ย